ค่ะ อันนี้เป็น อุปกรณ์และวัตถุดิบนะคะ วันนี้เรามีหม้อทอด AJ นะคะ หม้อทอดไร้น้ำมัน สวยน่าใช้มากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราทำคุกกี้ choc chip นะคะ จะมี choc chip เนยสดนะคะ กลิ่นวานิลา เบกกิ้งโซดานะคะ น้ำตาล ไข่ไก่ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องข้าวสวยขนมนะคะ จะมารีวิวสินค้าของทางบริษัท AJ Advanced Technology นะคะ เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า คอนเฟิร์มค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะจะนำเสนอ ทำคุกกี้ choc chip โดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันของ AJ นะคะ ซึ่งสูตรนี้จะง่ายมากเลยทำแล้วอร่อยมาก แล้วก็หอมเนยด้วยนะคะ อย่างแรกเลยทำง่ายจริงๆก็คือ มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ ตัวนี้ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็เอาเนยสดนะคะ เนยสดแท้ ตัวนี้เราไปละลายก่อนนะคะ เนยสดแท้ไปละลายปุ๊บ คนนิดนึง นะคะ จากนั้น ใส่ตัวนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ เดี๋ยวพี่จะมีสูตรให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวกลิ่นวานิลานะคะ ช่วยให้กลิ่น หอมขึ้นนะคะ คน จากนั้นเราใส่ไข่ ตัวนี้นะคะ ไข่ไก่เบอร์ 1 1 ฟองเท่านั้น ลงไปเลยนะคะ คนไม่ต้องนานมากนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นแป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์ ตัวนี้พี่ร่อนก่อน ร่อนรอบเดียวพอนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราคน คนไปก่อน ตัวนี้จะหนืดนิดนึงนะคะ แป้งคุกกี้ จะค่อนข้างหนืดอยู่แล้ว แต่อันนี้รับรองเลยว่าหอมกลิ่นเนยมากๆเลยอะ เด็กๆที่บ้านชิมนี่ชอบมากเลยนะคะ นี่เราก็จะได้ ตัวนี้ตัวคุกกี้นะคะ ง่ายไหมเอ่ย ง่ายมากเลย ตัวนี้ช็อกชิพนะคะ ที่ใช้ของทิวลิปค่ะ เป็นแบบกลางนะคะ ตัวนี้ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้ ถ้าใช้ตะกร้อ มันจะค่อนข้าง เหนียวเกินนะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นไม้พายคนแทน ตรงนี้ คนให้เข้ากันนะคะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ โอเค อันนี้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มอบกัน นี่อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ ส่วนผสมของคุกกี้ พี่จะทำคุกกี้อีกแบบหนึ่ง จะมีอุปกรณ์ช่วยนะคะ ตัวนี้ ติดนิดนึง โอเค เดี๋ยวพี่จะเอาลงอบนะคะ อันนี้พี่จะเตรียมตัวนี้ไว้แล้วนะ กระต่ายเรามัน ไม่ค่อยเป็นกระต่าย ต่ายไม่เป็นกระต่ายแล้วว่า แบบนี้นะคะ ระยะเวลาอบนะคะ ที่ลองทำดูสำหรับ หม้อทอดไร้น้ำมันอันนี้ พี่จะอบอยู่ที่200นะคะ ประมาณนี้เนาะ บางออกบางนิดนึง ตัวนี้นะคะ วิธีการปรับ อันนี้พี่จะตั้งไว้ที่200 200นะคะ เห็นปะ แล้วก็เราจะหมุนมาที่ ตัวนี้ 15 นาทีนะคะ อันนี้จะพอดี นะคะ เดี๋ยวเรารอครบ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้ เราก็ได้คุกกี้หน้าตาน่าทานแบบนี้นะคะ นี้ รับประกันความอร่อย นะคะ เด็กๆที่บ้านชิมแล้วอร่อยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังอบอยู่นะคะ 1 สูตรได้เกือบ 20 ชิ้นนะคะ นี้นะคะ อันนี้เป็นรีวิวจาก ช่องครัวข้าวสวยนะคะ ช่องข้าวสวยขนมนะคะ บริษัท AJ ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสรีวิวนะคะ เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่าคอนเฟิร์มนะคะ ได้ขนมน่าทานแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจสินค้านะคะ สามารถที่จะ ขอชมหรือว่าติดตามหรือสั่งซื้อได้ตามลิงก์นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังอบขนม ต่ออยู่นะคะ มีคุกกี้น่าทานมากเลย เดี๋ยวยังไงเราจะมีรีวิวนะคะ เป็นอาหารอีกหลายอย่างเลยสำหรับ หม้อทอดน้ำมันของ AJ นะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะ ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ